สักวันหนึ่ง น้ำตามันจะเช็ดหัวเข่าอีแก้ว
อะไรจะเกิดขึ้นครับแฟนผู้ชม ขอบคุณพี่น้องนะที่กำลังชมไลฟ์สดด้วยนะครับและขอบคุณพี่น้องที่รับชมหน้าเวทีด้วย
โอ้ ไม่ดูแต่ละลูกตัวเองเลย เตือนสติตัวเองก่อนไหม ไปซะ
เล่นสำนักคุณแน่ละ เชษ มีเวร แน่วแน่ เอ๊ะ ทำไมคืนนี้มึงตอแหลจริงเล่า
เนี่ยเขาเรียกว่าตอแหลลื่นเนี่ยตอแหลลื่นมึงดูเวทีสิเห็นไหม
แม้
ตอแหลแบบชุ่มชื่นไง
ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไง ขอบคุณนะน้องนิวเฉลาโฟโต้ ขอบคุณแฟนๆผู้ชมนะ ขอบคุณนะ ร้องไม่หยาบคายนะแม่นะสองแง่สองง่าม ก่อนที่ผมจะเหลือหลังนี้ไป ผมจะร้องเตือนสติเมียผมสักนิด ขอขวัญกำลังใจแค่นี้ส่งรอยยิ้มเสียงปรบมือดังๆแค่นี้ผมก็ดีใจแม่โอ้ยขอบคุณแม่มากนะที่ตบมือให้
ใครตบให้มึงวะ
นี่แม่เขานั่งตบให้
มีอะไรจะพูดแล้วก็รีบใส่หัวไปซะเดี๋ยวผัวกูไม่เห็นมันจะมีปัญหา
อเลนสำนักคุณแน่ละ มีเวรแน่แน่ มึงทำไม ต่อแหล จริงเรา
เรื่องของกู
ต่อแหลอย่างน้อง
ทำไม
มองให้ถูกสำเนา แล้วมาฟัง กูกล่าวหน่อยนี้ อีกคนขี้กาก
อ้าวอ้าว
ทำไม
ขี้กากอะไร กูเป็นคนสะอาดกูไม่มีขี้กากที่ตัวกูหรอก
อีกคนขี้กาก อยากทีวิโก ต้องด่า มันว่า อิโมลา กากี
ไอ้คอน ไอ้ปากเสียไอ้ปากหมา ไอ้หน้าหมูหน้าหมา หยุดนะไอ้หน้า หิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบปากเลยเนี่ย
อ้าวอะไรอะ
นี่ถ่ายทอดสดนะเนี่ย
เอาทำไมอะ
มึงร้องให้มันดีๆเนี่ย
กูลิเกพิจิตรจระเข้เมืองจระเข้ลิเกจระเข้เว้ยจระเข้แล้วตัวมันยาวหินมันก็ต้องยาวสิ
อ๋อ
เออ
หินยาว เขาเรียกยาวยาวในยานและหย่อนไหม
เฮ้ย ไม่ยาวไม่หย่อนเว้ย
แม่
ปากดี ไอ้หน้าหมู หน้า หมา ให้หยุดนะ ไอ้หน้าในหินหนีบ
มึงอย่าเล่นลิ้นละหยุดนะอีหินลีบ
โอ้โห
เดี๋ยวมึงจะขนีบอหินนี่
เฮ้ย เดี๋ยวกูตบ เสียได้เห็ดเม็ดห่อห่อเสียให้ ปากคอมึงเบี้ยว
หยุดนะอีเห็ด มาเม็ดเหี่ยวเหี่ยว เห็ดมึงจะเบี้ยวถ้าโดนกูบี
บอกไอ้ปากหมารามกประเดี๋ยวกูตบเสียได้ครับตาคีตาคี
ปากดีซะด้วย
เคยเจอไหมมึงอะคนตาคีอะ
สุ่มห้าสิบหกแม่อีคกแหกถูกตั้มมาจนแหลกปากเลอะ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกูจะโมโหแล้วนะ
อีคกเก่าเก่าอเมนข้าวเกอะมาอีคกเก่าเก่าอเมนข้าวเกอะ สนิมขึ้นเปิดดำปี
โอ้โห
เนี่ยกูมองเห็นคกต่อมึงถกผ้าถุงมากูมองเห็นแล้วคกต่อมึงถกผ้าถุง
ทำไม
งัด สากไปกระทุงแปดที
โอ้โห เออดีมากเรียบพร้อมกันมากผัวค่ะ ไอ้เชษ
แม่ อ้าวกูพี่มึงเรียกจิกกะลาหัวเลยไง
พี่ไม่ใช่พ่อกู ขนาดพ่อกูยังตบซะหัวทิ่มเลย
อืม อีสันขวานอีสันดานอีเนรคุณ
แล้วมึงจะเอา ปากนี้นะมึงอะแหมว่ากูเห็ดเม็ดเขียวหาว่าเห็ดกูดำปิดดำปีไอ้ควายก็แกว่งสารส้มทุกคืน
มึงเอาไง อืมมึงเนี่ยมันต้องเอารถไถเกณฑ์เข้ามาเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูบอกเลยนะคะ ร้องก่อนสู้ไม่ได้ไม่ร้องค่ะ นับจากฉากนี้ไปเดี๋ยวหนูจะงัดลำตัดมาสู้กับมันพี่ก็พี่ว่าพี่ไม่ใช่พ่อคุณพ่อค่ะคุณแม่คะถ้าเกิดใครอยากฟังหนูเพ็ญนภาร้องลำตัดเอามือกระแทกกันหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรตบเชียร์ตัวเองก็ได้ค่ะ
มึงจะเอาลำตัดเองไง
เออ
มันถึงพริกถึงขิงนะเนี่ย
กูไม่กลัวอย่างน้อยๆนน เถานั่งก็นั่งดูเห็นไหมนะ เถาอันนั้นเถานั่ง
เออ
เล่นให้เจ้าพ่อดูไง
มึงจะเอา มึงมึงจะเอาอย่างนั้นแน่ไง
เอากลัวเหรอเชษกลัวก็เอาป้ายลงเดี๋ยวป้ายเป็นนภาขึ้น
เอา เอามึงจะเอาก็เอาเอา
เอาอะไรอ่ะ
เอายังไงก็แล้วแต่มึงอะตามใจ
เออ ไม่อย่าไปคิดอะไรเนาะเราคิดว่าเราเล่นอัดซีดีแล้วกันเนาะ
เสียดายนะฝนนะแม่เนาะไม่เป็นไรแล้ว
อืม
คนคนจะน้อยแต่ก็มากด้วยน้ำใจนะแม่จ๋า
ใช่เลย
แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วแม่เนาะ
เวลาหนูบอกให้ตบมือนั่งเงียบจิ๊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 บนินทากูเวลามึงให้แม่แย่งกันตบเลยเจ๊เจ๊เลิกเดี๋ยวลงไปตบเรียงตัวเลย
อืม มึงนี่ปากดีจริงๆนะมึงจะไปมึงเดี๋ยวหาหาที่ออกไม่ได้แล้ว
ตบอะไรแล้วตบมือไง
เอามึงแน่จริงลองมา
เออสิงเอ๋ยสิงดองยืดอกยกอ่องละสิงดองตัวดี สิงเอ๋ยสิงดองยืดอกยกอ่องละสิงดองตัวดีสิงในป่าหรือป่าเบียเป็นสิงในป่าหรือป่าเบียมาเจอสิงตัวเมียน่าเสียแล้วสิง วันนี้จะต้องเริ่มต้น ไปเสียด้วยกลอนลำตัด ดา ไอ้
ลองดีๆลองให้มันดีๆ
ดาไอเฮียเสียชาติจะแหละเนื้อมึงไปผัดชูชี ทั้งหมดปัญญาบอกแย่มาให้มาเรียกแม่กราบหมอ
อืมดูมาสิน่ะ
สวัสดีครับกับคน อีต้องฟ้าหมอเส้นมี จะจับหัวไชยเชษขาดยัดวางคา เออ เออเงย เสียให้หน้ามึงเน่า พอเดี๋ยวกูจับหัวมึงขาดยัดเข้าอีตรงบอปูจระบีแม่พ่อ สิงเอ๋ยสิงนองยืดอกยกออกสิงดองตัวดี สิงเอ๋ยสิงนองยืดอกยกออกสิงนองตัวดีสิงในป่าหรือป่าเบี้ยเป็นสิงในป่าหรือป่าเบี้ยมาเจอสิงตัวเมีย หน้าเสียแล้วสิง
เก่งจังดังจริง อะไรไม่เสือผู้หญิงเยอะยิงยวนยิง เก่งจังดังจริง ไม่เสือผู้หญิงเยอะยิงยวนยี น่าจะทาเสียท่าผู้ชายน่าจะทาเสียท่าผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็งาบจับงาย ฝากกันที่ปลายหัวปิ้ง
แหมปลายหัวปี
ชนายไม่ไต่ตองน้องมาร้องลำตัดได้เสียชาติเรเนื้อกูไปพาทูทีบอกว่าพี่หมดปัญญาพาแย่ให้ไปกราบแม่ฟ้าหมอพี่ไม่จะขาดตัดข้อรู้ไหมมึงโมดำมี
โอ้โห
จะจับหัวกูขาดแล้วก็ยัดวางคาเออเออเงยด่าหนังหน้าว่าพี่เนาถ้ามึงจับหัวกูขัดแล้วกูจะยัดหัวเข่าอะ
ไอ้พร
ให้มึงนอนย่ำเบาบอปีแป้พอ
แม่ บอกให้มึงออกไป
เก่งจังดังจริงไม่เสือผู้หญิงเยอะยิ่งนวล
ออกไป
เก่งจังดังจริงไม่เสือผู้หญิง
เยอะยิ่งรวดดี
ชาเสียท่าผู้ชายแต่จะชาเสียท่าผู้ชาย
แม่มึงไม่ไป
ทำไม
ตายในคนอัปรี
ช่วยด้วย
ดูและชมครับ
ไป
ขึ้น การ